สองสามเอ้า
สวัสดีครับเรา Bangkok Lure Fishing นะครับ วันนี้เราก็ได้รับโอกาสนะครับ มาแข่งรายการ King of Frog นะครับ วันนี้เราก็จะเอา Burn Frog กบน้องใหม่นะครับ เราก็จะเอามาลอง test กันที่นี่ว่า
ตัว all new ตัวเนี้ย
จะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็รอดูผลงานกันนะครับ ว่าจะได้รางวัลได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านกันหรือเปล่าครับ
ไหนขอดูกบหน่อยครับมีกี่ทรง
ครับกบมีนี่ all new ครับ อันนี้ทรงดั้งเดิมครับ
3.5 เซน
original version
โอเคครับ มีอะไรพูดต่อท้ายไหมครับ
ติดตามผลงานได้
ติดตามผลงานกันได้นะครับที่เพจครับ Burn Frog
โอเคครับขอบคุณครับเป็นไงบ้างครับบังวันนี้มาบอกแข่งที่ป้อม
ว่ามัน มีคนบูธอะไรเงี้ยทำให้
วันแรกครับเหนื่อยเพราะบ่อแฉะ
คือภาพเหมือนในคอม
แต่บรรยากาศน่าจะมีโดน
เป็นไงครับ
ไม่ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างดูท่าทางบรรยากาศบอกแล้ว
บรรยากาศดีผมว่ามีสายลุงด้วยผมมองแล้วนี่แหละการเนี่ย
อย่าดึงหน้าครับ อย่าดึงหน้าครับ
โอ้โหมีสลุงเลยครับลุงกินน้ำว่าไงครับโปรเอก
การ เริ่มต้น
วันนี้ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้แชมป์กลับบ้าน
บอกว่าอากาศสงสัย
ว่าไงครับบัง
ก็โอเคครับผมไม่ลืมยกอาดัตมาครับ
ยกอะไร
ว่าไงครับ
ก็ดีครับก็ดีครับ แต่สมาชิกร่วมกลุ่มรู้สึกว่าจะรั่วนะครับ ก็พอได้ครับพอได้
ว่าไงเด็กใหม่วันนี้เรายังไม่เคยโดนปลาช่อนเลยแต่มาลงแข่งกับเขา
เดี๋ยวผมก็ได้ถ้วยกลับแล้วพี่
พูดเยอะนะ
นี่ครับโนบิตะแห่งสายเบิร์นว่าไงโปรทีหลังอย่ายืนนะมึงจะนอนทำไมเนี่ยนั่งดิ
ร้อนครับ
อ๋อโอเครู้เรื่องโอเคครับเดี๋ยวเจอกันตอนจบว่าเราจะ
ได้
ได้ไงนี่สภาพหมาย
รับบัตรให้อันด้วยนะ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no.